โอเคไหมลูก
ชิมก่อนนะลูกค่อยปรุงอ๋อแต่มันไม่ใช่โปรใหญ่ ปกติแม่ถ้าโปรยำเขาไม่ได้ตัก โปรยำต้องเปลี่ยนเครื่องอีก
อร่อย
อ่ะพี่โบอยากลงบ่อลงบ่อลงบ่อ
ลงบ่อยแล้วเหรอ
ลงบ่ออีกแล้ว
ถ่ายได้เลยค่ะ
ก็คือเสียงทุกคนเสียงก็คือกล้องกังวานมากชอบ energy อ่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งานปังปอน Fan Meeting Carnival Fun Day นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ แก้มนะคะ เดี๋ยวจบงานเดี๋ยวจ่ายให้นะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอ่ะหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าไม่เคยแบบอาจจะไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักแก้มนะคะ เราก็เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะวันนี้เรามารู้จักกันมาสนุกมาจอยไปด้วยกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวที่แถวด้านหลังเดี๋ยวขอเว้นไว้นิดนึงนะคะ ให้เป็นแขกเป็นที่ของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งไม่รู้เลยว่าใคร นะคะ และในวันนี้ ก่อนจะไปเล่นกิจกรรมกัน อันนี้ทางทีมงานได้แจกตัวโปรเจกต์แล้วหรือยังคะ ท่าน มาแจกให้หน่อยค่ะทีมงานคะขอโปรเจกต์หน่อยนะคะ อันนี้ เขาไม่ได้ยินเนาะเขาจะได้ยินไหม เจ้าของงานช่วยปิดหูหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์นะคะที่เราจะร่วมกันเซอร์ไพรส์ปังปอนนั่นเองนะคะด้านหลังจะมีเพลงเนาะ เป็นเพลง ชื่อเพลงว่า คนที่โชคดี อันนี้เดี๋ยวเราจะไปซ้อมเนาะเราเป็นเปิดดีกว่า เราเปิด ร้องได้ร้องเลยนะคะ เราจะเป็นเปิดให้ฟังดีกว่าเดี๋ยวเราจะมีการซ้อมกันก็คือจะเป็นการเซอร์ไพรส์หลังจบโปรเจกต์นั่นเองนะคะซึ่งโปรเจกต์ รบกวนเปิดเป็นช่วงที่จะให้เข้าร้องเพลงหน่อยค่ะ จะเป็นช่วงไหนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูก่อนว่าเอ้ยพอเป็นอันนี้จบปุ๊บต่อไปก็จะเป็นโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะคะ มีใครร้องเพลงให้หนูได้บ้างไหม เปิดเอา เปิด เราเป็นเปิดดีกว่า อะไรนะคะ ไม่ดีกว่า ออกไปปุ๊บมันเพี้ยนได้เลย ใครจะถ่ายช่วยดูหน้าด้วยนะคะ ช่วยดูหน้าพิธีกรนิดนึงนะคะจะถ่ายอะไรนะคะไม่ได้สวยทุกมุมนะคะ อ่ะ พร้อมไหมคะ ขอท่อนฮุกนะคะ อันนี้เพลง อะไรนะคะ อ๋อต้องเปิดในช่วงไหน อ๋อ โอเคของเราเอง พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างนะคะคุณคะ
Spark กันแล้ว
เอ้ย ไม่ได้วันนี้เราต้องสปากับทุกคน
อ่า
ไหนกล่าวสวัสดีแฟนคลับหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับผมปังปอนนะครับ
เก่งมากค่ะ
ก็ เดี๋ยวเราเล่นเกมกันใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมที่แบบว่าเราจะมาเล่นแบบคู่กันกับปังปอนนั่นเองแต่ว่าเราได้มีการให้ทุกคนหย่อนชื่อลงในกล่องแล้วอันนี้
ครับ
ผู้โชคดีนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีในเกมนี้
อ่า
เราบอกก่อนว่าเกมนี้คือเกมลากให้สุดและหยุดที่เธอ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเราให้จับชื่อก่อนเดี๋ยวเราค่อยบอกกติกาเนาะมาค่ะสามคนสามคน
ครับ ทำไมทุกคนแต่งตัวแบบน่ารักมากอะ เด็กมากอ่ะ
ทุกคนผู้ชายชมเขินค่ะ
ลงมาอีกเด็กลงมาอีก10 ปี
ทุกคนไม่ต้องพูดแล้วอุแวะอุแวะเลยค่ะ
พูดไม่ได้นะพูดไม่ได้ต้องไปอุบไว้ไว้
พูดไม่ได้ละ
กี่อันครับ
สามค่ะ อ่ะ กำลังคนไข่นะคะตอนนี้
ใบดำ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ โอเค นะครับ
อ่ะมาค่ะมาค่ะ ได้กี่ลูกละ
ไม่เอาไม่เล่นใบแดงไม่เล่นใบแดงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้อย่าพูดเป็นลางนะคะอย่าพูดเป็นลางนะคะไม่ได้นะคะ
อ่ะมาแล้วครับ
ทีมงานช่วยเปิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกกติกาไปพลางก่อนนะคะเกมนี้นะคะเราจะให้ ผู้โชคดีนะคะได้มาเล่นเกมพูดคำว่าปังปอนเดย์โดยที่ต้องลากเสียงยาวๆเลย ปังปอนเด้ย์แต่เรามีอุปสรรคเอ้ยมันเรียกว่าอุปสรรคไหมกิมมิคละกัน
โอ กิมมิก
เราจะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กิมมิกแปลว่าอะไรครับกิมมิก
เต็งก็ค่อยๆส่งได้ไหมล่ะเราส่งไวอ่ะเราก็ไม่ได้เตรียมไง
อ๋อ โอเค สรุปแล้วมีกิมมิกนิดนึง
เป็นกิมมิคแปลว่าอะไรทุกคน Google Translate เลยค่ะ โอเคก็คือเราจะให้ปังปอนเป็นคนถือไมค์นะคะแล้วก็ให้ลากไปเลยแล้วแต่เลยว่าคุณจะเดินไปไหนทุกคนต้องเดินตามและพอพูดคำว่าปังปอนเดย์ให้ลากเสียงให้ยาวที่สุด
โอ้โห
เราจะจับเวลาด้วย
ซ้อมให้ดูก่อนได้ไหมครับ พี่แก้ม
อ่ะเราซ้อมให้ก็ได้โอเคนะทุกคน
อ่ะโอเคครับ
อ่ะ
ยังไงครับยังไงให้ฟังยังไงเดิน
ไม่ ต้องแบบปังปอนเดย์ อันนี้เขาเรียกล็อกมงว่าแต่ไม่ให้
อ๋อก็คือต้องไปอย่างนี้ตลอดเลย
อ่ะ ถูกแล้วแต่เธอเลยแต่ไม่เธอพิศวาสใครเธออยู่เฉยๆก็ได้
อ๋อโอเคได้โอเค
โอเคไหมโอเคทุกคนเข้าใจกติกานะคะโอเคมาค่ะชื่อคนแรกค่ะ
ครับ
ใครจะเป็นลมบอกนะคะไม่ต้องฝืนนะคะ อันนี้เราไม่มี ambulance นะคะวันนี้นะคะ
ไม่มีนะฮะ
คนแรกนะคะคุณสกลวันขวัญค่ะ
พี่ขวัญครับพี่ขวัญ
ขวัญ มาค่ะ
พี่ขวัญ อ๋อ สวัสดีครับพี่ขวัญ
คนที่สองนะคะคุณเฟิร์นค่ะเฟิร์นพิชากร
พี่เฟิร์น
คนที่สามคุณแนนณัฐมนค่ะ
พี่แนนนะ
บอกเลยว่าเกมนี้เก็บลมมาเยอะๆนะคะ เก็บลมเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แนน เก็บลงมาเยอะๆนะครับเก็บลงมาเยอะ
เกมนี้แบบเน้นใช้พลังงานนิดนึง
ๆพลังงานนิดนึง
ใครจะเป็นลมไม่ต้องฝืนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราเล่นทีละคนดีกว่าเดี๋ยวเริ่มที่พี่ขวัญก่อน
พี่ขวัญก่อนแล้วกันครับ
พี่สองท่านอยู่ด้านล่างนะคะ
พี่ขวัญ พี่ขวัญจะเอากี่ชั่วโมงดีครับ
เรากี่ชั่วโมงดีคะแล้วเราจะให้ space นะเราให้ space คุณนะ พอไหมคะ ปังปอนเดย์นะคะโอเคนะอ่ะ3 2 1ปังปอนเดย์ โอเค อ่ะเราให้ลุ้นเวลาเดี๋ยวเราบอกตอนสุดท้ายเลยอ่ะคนที่สองค่ะ
สรุปแล้วลืมจับ
เฮ้ยจับเราจับเราจับเราจับไม่จับไม่ได้นะอันนี้ลงจากจับแทนละ
อ๋อจับแล้วโอเคครับ จับแทน
เอออ่ะมาค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะอ่ะ3 2 1ไปค่ะ
ปังโอนเด
ไม่เข้าไปเลยค่ะ
เอางี้นะคนสุดท้ายตอนนี้คิดหนักละ อ่ะพี่ฮุบเลยอ่ะเดี๋ยวเชิญเข้าไปดีกันนะคะ
พี่เข้าไปเลยค่ะ ลองดูครับลองดู ผมว่าพี่ทำได้
อ่ะ พร้อมไหมคะ
เอานะครับ
3 2 1ไปค่ะปังปอนเดย์ เรามีคู่แข่งละ อ่ะจับยืนเรียงกันเลยค่ะ ยืนเรียงกันด้านหน้าอ่ะด้านหน้าด้านหน้าอ่ะเราจะมาดูเวลากันใครทำเวลาได้ดีที่สุด เออ โอเค เราได้แล้วที่หนึ่งทั้งหมด 21.43 วิ
เราได้แล้ว
เออ
20เท่าไหร่นะ
21.43 วิ
โอ้โห
ยาวมากก็คือเกือบลงจับกันเลยทีเดียวตอนนี้เพื่อนก็คือเตรียมยาลงยาหอมกันไปแล้ว เออ
เห็นข้างหลังแบบ
ข้างหลังคือนี่แทนละ เฮ้ยอ่ะเราให้ดูรูปก่อน
อุ้ย
รูปอันนี้ exclusive มากยังไม่เคยลงที่ไหนน่ารักไหมทุกคนน่ารัก
เซอร์ไพรส์มาก
เออ คนที่ได้นะคะ
อ้าว
พี่คนที่ได้นะคะพี่เฟิร์นนั่นเองค่ะ
เก่งมาก เก่งทุกคนเลยครับเก่งทุกคนเลย
เดี๋ยวพี่ที่ร่วมเล่นเกมเดี๋ยวตอนสุดท้ายไปรับของปลอบใจกับแอดมินนะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่เฟิร์นนะคะรับรูปของรางวัลก่อนนะคะ
โอ้ น่ารักอ่ะ ใครอ่ะน่ารักอ่ะ เป็นตรงไหนดีครับตรงนี้
โอ้โหเซ็นกันสดๆตรงนี้เลยเออ กุ้งน่ารักมากทุกคน
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ กล้องไหนคะ ขอกล้องหลักค่ะ เออ
ตะลึง
ยิ้มหน่อยค่ะพี่บอลคะถ่ายรูปค่ะ
ตะลึง ตะลึงอยู่ฮะ
แต่ลืมมีความหล่อตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับ
เอ้ยเออก็งานตัวเองไงเราก็ต้องแบบนิดนึง
อ้าว ใช่ อวยตัวเองเยอะหน่อย
อ่ะโอเค เรียบร้อยไหมคะกล้องคะ อ่ะอีกหนึ่งช็อตค่ะไปค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมากครับพี่เฟิร์น
อ่ะโอเค
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นพี่เฟิร์น
เออจำไว้จำไว้จำไว้พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นได้ลูกเออ